ครับวันนี้มาอยู่กันที่สวนคลองช่องนนทรีนะก็เป็นหนึ่งในโครงการสวนที่อยู่คู่กับกรุงเทพมาประมาณ 4-5 ปีละ ถึงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลาย แง่มุมนะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในสวนที่ สร้างความร่มรื่นและมีชีวิตชีวากับกรุงเทพในฐานะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ได้เยอะเลยครับ ก็จะมีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะอันนี้ก็จะเป็นเฟสแรกสุดนะฮะที่เพิ่งจะก่อสร้าง ไม่ใช่เพิ่งสิใส่เสร็จตั้งแต่ปี 64-65 ครับ นี่ครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาดูส่วนนี้เพราะว่ามีคนพาไปดูกันเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของ เฟสใหม่ล่าสุดครับ ที่มีการก่อสร้างไปเยอะแล้วนะแล้วก็สามารถ ให้เราเดินเข้าไปดูได้บางส่วนแล้วด้วยเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้สร้างสวนต้นแบบเอาไว้ครับน่าจะประมาณ200 เมตรนะ แล้วก็ของจริงที่จะยาวไปจนถึงถนนจันทร์เนี่ย จะเสร็จ ประมาณปี 69 นะครับก็ จะครอบคลุมถนนนราธิวาสราชนครินทร์กว่าครึ่งเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะเห็นแนวรั้วยาวไปแล้วนะครับ ก็จะมีดอกไม้ครับปลูกกันเลยสวยงามนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะครับก็ เหมือนการปรับปรุงระบบอยู่นะ สำหรับน้ำตกจำลองนะ นี่ครับก็อยู่กลางถนนอย่างนี้เลย ต้นแบบคือคลองชองเกซอนของเกาหลีอะกรุงโซลครับ นี่ครับก็จะมีทางเชื่อมต่อให้ได้แล้วนะ ก็ระวังหน่อยแต่ก็สามารถเดินไปดูรายละเอียดคร่าวๆได้ต้องเป็นฝั่งซ้ายนะครับถ้าเกิดเป็นฝั่งขวาก็ อย่างฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยจะยังไม่เสร็จดีนักนะฮะก็เดินได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ แต่ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากครับตอนแรกก็ช้าเพราะว่าต้องมีปรับพื้นที่เยอะครับ ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะหายห่วงละ มาเดี๋ยวเดินกันเลย รั้วยังไม่ได้มาติดตั้งตรงนี้นะครับก็ระวังนิดนึงนะ เห็นว่าเมื่อเปลี่ยนคณะผู้บริหารเนี่ยดีไซน์ของสวนคลองช่องนนทรีหรือชองเกซอนไทยแลนด์เนี่ยก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเห็นว่าดีไซน์เดิมเนี่ยมันจะยื่น มันจะมีส่วนที่ยื่นออกมายังลำคลองตัวคลองเยอะกว่านี้อะฮะแต่ว่าที่เขาปรับใหม่เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบลานเดินริมๆอย่างนี้เพื่อให้ แบบ มินิมอลนะฮะแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติได้เยอะด้วย แล้วก็น่าจะเรื่องของงบประมาณนะครับ สามารถประหยัดไปได้เยอะ แล้วก็จะมีกระถางต้นไม้นะครับที่เตรียมตัว น่าจะติดตั้งต้นไม้ แบบ ทั่วเลยครับก็จะสร้างความสวยงามขึ้นนะ นี่ครับก็ถ้ามองไปเฟสแรกสุดนะครับมันจะเป็นสะพานอะไรยื่นมาแล้วก็แบบ เราสามารถไปเดินกลางคลองได้เลยแต่ว่าเวอร์ชั่นนี้ก็ จะเป็นแบบนี้นะ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยถ้าเกิดสังเกตแบบด้านข้างดีๆทางเท้าก็มีการปรับปรุงใหม่เสร็จสิ้นเพราะแบบเอาสายไฟลงดินแล้วนะก็คงจะเป็นถนนที่แบบเป็นถนนที่สวยงามที่สุด เส้นหนึ่งของกรุงเทพเลยนะครับ ก็มีเชิดหน้าชูตาประมาณ10เส้นมั้งทั่วกรุงเทพครับที่เหลือยังต้องปรับปรุงกันต่อไปนะ ก็ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปนะกรุงเทพนี่ ก็ ถ้าช่วงชานเมืองหรือใจกลางเมืองบางส่วนก็เละหลายส่วนนะแต่ว่าก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะช่วยๆกัน นี่ครับก็จะยาวๆไปเลยนะผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นต้นแบบ200เมตรที่ทางกรุงเทพเคยบอกไว้แล้ว ก็คือส่วนแรกก็คือจะเดิน ยาวไปเลยครับแต่ว่าจะมีสะพานอยู่นิดนึงนะแต่ว่าก็จะไม่ได้สร้างแบบอลังมากเท่าไหร่นะ พอใช้มาวิ่งออกกำลังกายได้บ้างนะฮะ นี่ครับก็จะไปประจบกับสะพานลอยฝั่งหนึ่งละ อีกโครงการหนึ่งก็คงเป็นสะพานเขียวแหละครับก็กำลังทำอยู่ อันนี้ไม่ให้เข้าเลยนะครับแต่อันนี้เรายังพอเดินได้บ้างนะ แต่จะรอนิดนึงนะ แต่ว่าก็ เห็นคร่าวๆแล้วว่ามีต้นไม้ คอยช่วยบังให้นะ โอเคครับผ่านมาตรงข้ามของสะพานลอยนะ ตรงนี้จะเห็นโครงสร้างแบบ เดาว่าน่าจะเป็นทางลาดลงสำหรับคนพิการนะฮะหรือไม่ก็จะเป็น แบบเป็น คล้ายๆ cover walkway ที่สาทรนะครับก็คือกันแดดกันฝนนะครับเป็นหลังคา เพราะว่าตรงนี้แดดค่อนข้างจัดทีเดียวนะครับแล้วต้นไม้ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นต้นไม้ปลูกใหม่ด้วยยังไม่ได้ร่มรื่นขนาดนั้น และตรงนี้ก็จะเป็นทาง เข้าไปตรงกลางครับไปสัมผัสกับริมคลองนะ ส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับคลองผดุงกรุงเกษมครับผม แต่ว่าก็จะมีขนาดแคบกว่าตามขนาดของคลองนะคลองช่องนนทรีก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้น นี่ครับก็เป็นโครงเสายาวๆมาเลยนะ ก็มีส่วนที่ขยายใหญ่บ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดจะมีแค่ส่วนอย่างนั้นมันก็เป็นแค่ทางเดินธรรมดาก็จะเล็กไปหน่อยไม่สมกับเป็นสวนสาธารณะนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงสถานี BRT แล้วครับ ก็เรียกได้ว่าสร้างยาวนะมาบรรจบอีกสถานีหนึ่งเลย ตรงนี้ก็จะสร้างทางเดินให้ผ่านไปได้นะแต่ว่าตอนนี้ยังเดินไม่ได้เดี๋ยวผมต้องกลับไปแล้วก็ ค่อยเดินวกมานะ การสำรวจที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จก็ค่อนข้างลำบากนะฮะแต่จะพยายามให้ดูจนครบนะ ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสถานี BRT ที่ชื่ออาคารสงเคราะห์แล้วนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นหลังคาของทาง ลงมารอรถโดยสาร BRT ใหม่นะครับที่เขาได้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นชานชาลาต่ำนะเดิมที่จะเป็นชานชาลาสูงที่อยู่ตรงนู้น ก็เรียกได้ว่าทำเสร็จแล้วนะ นี่ครับก็เป็นหลังคากันแดดกันฝนได้แล้วก็มีทางลาดให้ลงมารอรถได้ด้วยนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ของ BRT ซึ่ง ก็ตามสภาพอะเนาะแต่ว่ามีการปรับปรุงเพื่อรองรับไปตามสถานการณ์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ลงมาก็สามารถเชื่อมต่อกับสวนได้เลยนะครับ โดยส่วนนี้จะเป็นสะพานนะ เป็นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะแล้วก็จะปรับปรุงเป็นลานกิจกรรมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคล้ายๆกับเฟสแรกกับเฟส2นะฮะแต่ว่า ก็มีขนาดค่อนข้างเล็กนะ แต่ก็พอใช้ทำกิจกรรมได้อยู่เลยครับ เดี๋ยวรอดูว่าเสร็จสมบูรณ์จะเป็นยังไงนะฮะ ก็มีสายไฟอะไรโยงยางเต็มไปหมดเลย อันนี้ผมมาดูที่เป็นส่วนที่เป็นการก่อสร้างจริงๆแล้วนะ โซนต้นแบบ200 เมตรนั้นเดินผ่านมาแล้ว โอเคครับแล้วก็หลังลงสะพานลอยมาตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินแบบเดิมกับช่วงแรกนะ นี่ครับก็จะเป็นยาวๆไปแล้วก็จะมีหลังคากันเรื่อยๆนะครับผม โซนฝั่งที่ผมเดินอยู่คือฝั่งที่ พอเดินได้ครับ เดินได้มากที่สุดแล้วอ่ะส่วนฝั่งนู้นนี่กำลังทำเยอะเลยครับ อย่างตรงนั้นมีการทำเป็น กำแพงมา ทำเป็นหลังคานะฮะ แล้วก็กำแพงก็กำลังทำด้วยยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเลือกเดินฝั่งนี้ไอ้ตรงนั้นมันมีไม้อะไรยื่นมาด้วยพื้นยังทำไม่เสร็จครับ ก็กลัวเป็นอันตรายเหมือนกันนะ แต่เราสามารถส่องจากฝั่งตรงข้ามอัปเดตความคืบหน้าได้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ทำเป็นพื้นหลากหลายดีไซน์เลยนะ แต่น่าเสียดายที่ว่าโครงการของคลองช่องนนทรีเนี่ย ส่วนที่ทำเนี่ยส่วนนี้คือส่วนสุดท้ายแล้วนะทั้งที่คลองนี้มันยาวไปจนถึงพระราม 3นู่นเลยครับแต่ว่า เขาคงคิดว่าทำแบบยาวขนาดนั้น คงไม่คุ้มกับงบประมาณที่เสียไปครับ ซึ่งผมก็มองว่าก็ บางมันก็น่าเห็นด้วยอยู่นะเพราะว่าควรไปปรับปรุงทางเท้าตรงส่วนที่มันทรุดโทรมจริงๆมากกว่า แต่ก็อดเสียดายไม่ได้ฮะแต่ถ้างบมีจำกัดก็ยินดีให้หั่นไปนะฮะ เพราะว่าสร้างเยอะก็ใช่ว่าจะมีคนเดินนะ แต่ว่าถ้าสวนคลองช่องนนทรีจะสร้างแค่ตรงนั้นน่ะมันก็สั้นไปหน่อยคนขยายมากำลังดีแล้วครับ ก็ใกล้ชิดต้นไม้เลยนะครับอันนี้เป็นต้นเก่าที่อยู่กับคลองมาแต่เดิมนะครับเนี่ย ไปยาวๆนะอันนี้ผมพอจะเรียกได้ประมาณนี้ว่าเป็นส่วนที่เสร็จแล้วก็ได้ครับ เพราะว่าพอเดินได้แล้วอาจจะมีสิ่งกีดขวางนิดหน่อยก็หลบกันไปนะ และเราก็จะพบกับพื้นที่ยาว ยาวไปชิดกับคลองอีกแล้วนะครับเป็น ต่อขยายขึ้นมาจะมีอยู่2จุดนะจาก2ฝั่ง แล้วก็ออกแบบเป็นทางลาดให้คนพิการมาใช้ได้นะคนนั่งวีลแชร์นะฮะ น้ำในคลองคุณภาพก็โอเคอยู่นะเพราะเขาติดตั้งระบบระบายน้ำอะไรเอาไว้ด้วย แต่ว่าก็ควรจะดีกว่านี้นะถ้าอยากจะเป็นเหมือนชองเกซอนในเกาหลีนะ เพราะว่าภายนอกสายไฟ ก็ตัดไปแล้วทางเท้าเดิมก็ปรับปรุงแล้ว ป้ายรถเมล์ก็มีบางส่วนยังไม่ได้ทำเป็นป้ายแบบใหม่นะก็ค่อยๆทำกันไป มาถึงสะพานลอยอีกฝั่งนะครับ ผมใกล้สุดแล้วนะเพราะว่าใกล้ถึงพวกแยกนาลิ้นจี่ถนนจันทร์แล้ว พื้นก็ ยังมีบางส่วนที่ทำอยู่นะ ส่วนพื้นนี้ก็ต้องทำเชื่อมต่อกับสะพานลอยต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้คือส่วน ทางยื่นแยกออกมาครับ ยื่นส่วนขยายเข้าไปในคลองนะก็ค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่ายังไม่ทันสร้างเสร็จเลยนะครับแต่ว่าก็เริ่มมีร่องรอยรั้วอะไรขึ้นมาแล้วก็คืบหน้ากว่าฝั่งนู้นนะซึ่งผมก็ต้อง กลับไปฝั่งทางเท้าเดิมแล้วก็ ข้ามไป BRT แล้วก็ ลงมาอีกทีนึง แล้วก็เดินมาเพื่ออัปเดตตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ เพราะว่าถ้าเดินตรงก็เสี่ยงตายไปหน่อยนะครับอันตราย เดี๋ยวรอเสร็จแล้วค่อยมาอัปเดตอีกทีนะ ผมว่าดูจาก หน้างานแล้วปี 69 100% ครับถึงจะเสร็จภายในปี 68 ไม่น่าทันแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนที่สร้างง่ายๆเช่นแบบ ฝั่งตรงข้ามที่เป็น ทางเดินริมธรรมดาอย่างเงี้ยก็เสร็จทันอยู่นะ แต่ก็ รั้วนี่ก็ยังอีกเยอะครับ เพราะว่าที่ทำในส่วนนี้นี่ใหญ่นะครับเนี่ยเพราะพูดตรงไปตรงมาเนี่ยฮะ นี่ครับก็ไปเรื่อยๆนะแดดร่มแล้ว มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับ ก็เรียกได้ว่า เราเดินมาไกลพอสมควรแล้วครับถ้าเทียบจาก BTS ช่องนนทรีนะฮะ มาถึงสถานี BRT อีกสถานีหนึ่งแล้ว ก็คงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติและคนกรุงเทพได้พักผ่อนอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ เรามาปิดท้ายการอัปเดตกันที่ตรงนี้นะกันนะครับผมบนสะพานลอยเพราะว่า ผมไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับเพราะว่าการก่อสร้างมันค่อนข้างอันตรายมากแล้วก็ทำเยอะนะ แล้วก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ด้วย สวนเนี่ยก็ลักษณะก็จะเป็นแบบ เดิมกว่าที่ผมเดินมาในช่วงแรกนะก็จะต่อเนื่องกันไปแต่ว่าตรงนั้นจะเป็น จุดสะพานกลับรถนะครับทางกลับรถนะมันก็จะเป็นลานกิจกรรมด้วย ซึ่งเขาก็กำลังทำอยู่นะ ก็ ปีหน้าคงจะได้เห็นรูปร่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าสวน ช่องนนทรีในส่วนนี้จะเป็นยังไง ก็มี เสาไฟครับเป็นโคมไฟนะเตรียมเอาไว้แล้วนะเพื่อความสวยงามให้กับสวนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อีกส่วนหนึ่งครับตรงไปตรงนั้นก็จะเป็นถนนจันทร์นะครับก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของ การทำสวนคลองช่องนนทรีแล้วนะครับก็ ไว้เสร็จแล้วมาเจอกันนะครับเพื่อดูว่า มันจะเป็นยังไงนะซึ่งผมก็มั่นใจว่ามันจะเป็นที่ที่สวยงามแห่งหนึ่งในกรุงเทพแน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้เลย